สามสิบห้า สามสิบห้าแล้วนะคะ สามสิบสอง ตอนนี้ขึ้นมา สามสิบห้า เป็นอะไรที่แบบดีมาก
นี่คือหัวกว้างสี่เซน ใช่ หัวกว้างสี่เซน
อันนี้คือสี่เดือน สี่เดือนครึ่งเหรอ ใหญ่แล้วเห็นไหม สวัสดีค่ะ แล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วในรายการ Momster นะคะ แล้วก็วันนี้มันก็จะมาอัปเดตอาการว่าหลังจากที่ตอนนี้แป้งท้องได้ สิบแปด วีคแล้วใช่ไหม ความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของแป้งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอยากจะบอกก่อนว่าก่อนที่แป้งจะท้องเนี่ย ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าสิบสี่ แล้วก็สัดส่วนก็อยู่ สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบหก ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ก็ สิบแปด วีคแล้วนะคะ ก็ยังไงล่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวเรามาวัดสัดส่วนให้ดูกันเลยดีกว่าว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหน้าอกก็ใหญ่ขึ้น แล้วก็เอวก็หนาขึ้น ส่วนสะโพกก็ใหญ่ขึ้นนิดนึง เดี๋ยวก็จะมาวัดสัดส่วนดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ไหน เดี๋ยวเราเริ่มจากขนาดหน้าอกก่อนเลยละกัน ก็อยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหม มันก็จะใส่เสื้อในอยู่ที่ประมาณคัพ สามสิบสอง บี อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นคัพ C เพราะว่าหน้าอกตอนนี้ก็เท่าไหร่เอ่ย วัดก่อน สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วนะคะ สามสิบสอง ตอนนี้ขึ้นมา สามสิบห้า เป็นอะไรที่แบบดีมาก ส่วนเอวก็ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะวัดเลยกลัว ก่อนหน้านี้อยู่ที่ ยี่สิบหก ตอนนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด นะ เห็นไหม ยี่สิบแปด อันนี้เอวสูง ส่วนเอวต่ำ พลีชีพมาก นี่นะคะ เอวต่ำ ยี่สิบเก้า ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้า อ่ะ อันนี้คือสี่เดือน สี่เดือนครึ่งเหรอ ใหญ่แล้วเห็นไหม เนี่ย เอวต่ำตอนนี้ อยู่ที่ สามสิบสอง นี่นะ สามสิบสอง ส่วนสะโพก เดี๋ยวว่าสะโพกให้ดู สะโพกปกติจะอยู่ สามสิบหก ใช่ไหม ตอนนี้ก็ สะโพกตอนนี้ก็ขึ้นมา สามสิบเจ็ด แล้ว เห็นไหม ซึ่งตอนแรกก็รู้สึกเหมือนกันว่าท้องมันยังไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหม ก็ไปหาหมอ เพิ่งไปหาหมออาทิตย์ที่แล้ว หมอก็บอกว่าลูกดิ้นแรงมากก็เลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะ ส่วนน้ำหนักที่ควรจะขึ้นเนี่ย เขาบอกว่าในไตรมาสแรกมันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ส่วนในไตรมาสสองเนี่ยมันจะขึ้นสัปดาห์ละ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แล้วก็จะไปขึ้นหนักๆก็คือในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็จะขึ้นแบบ สามถึงหก กิโลเลย ก็ตั้งแต่ตอนท้องหนัก ห้าสิบสี่ ใช่ไหม ตอนนี้หนักประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ถ้ากินอิ่มก็เกือบ ห้าสิบหก ก็ขึ้นมาประมาณ โลกว่าๆ ก็ เนี่ยแหละความเปลี่ยนแปลงของแป้ง แต่ที่เปลี่ยนแปลงหนักๆเลยก็คือไซส์หน้าอกนะคะ หน้าอกมีการขยายใหญ่ขึ้น
ขยายใหญ่ขึ้น
ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของคุณแม่ท้อง นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูว่าตอนนี้ ใหญ่ขึ้นแล้ว เห็นไหม มันเริ่มแบบใหญ่แล้วอะ ยังไงดีอะ ถอดกางเกงเอาลงให้ดู เราก็มาพูดถึงการเพิ่มน้ำหนักหรือเอ่อความเปลี่ยนแปลงของร่างกายแล้วกัน หลายๆคนจะถามว่าทำไมในไตรมาสแรกถึงน้ำหนักลดใช่ไหมคะ เขาก็จะมีสาเหตุมาจากคุณแม่บางคนก็อาจจะแพ้ท้อง หรือว่าความเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน อาจจะเริ่มเอ่อเหม็น หรือว่ากินอะไรบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างก็จะทำให้น้ำหนักลด ส่วนในไตรมาสที่สองเนี่ยก็จะเริ่มขึ้นมาสัปดาห์ละ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ส่วนในไตรมาสสองถ้าเกิดว่าใครที่น้ำหนักไม่ขึ้นหรือน้ำหนักลดเนี่ยก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ ส่วนในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยในช่วงระหว่าง หกถึงเก้า เดือนเนี่ยเขาก็จะขึ้นกันได้ยินมาหลายคนบอกว่าก็จะขึ้นเยอะมากๆตั้งแต่ สามถึงหก โลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาคอยดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ มีอะไรอีกเนาะลูกดิ้นหรือยัง ไปหาหมอมาหมอก็บอกว่าเออก็ลูกดิ้นเก่งมาก แต่ว่าด้วยความที่เขายังเล็กกันเนาะเราก็ยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่ก็ ก็ เออก็ก็อีกสักสองวีคก็น่าจะก็น่าจะดิ้นแล้วมั้ง
วันนี้เราจะไปหาหมอกันแล้วหลังจากที่ สิบแปด วีคคุณพ่อ excited
Super excited.
ไม่ได้เห็นหน้าเบบีมาเดือนครึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าโตไม่โตนะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องอัลตราซาวด์แล้วนะคะ
Oh.
We're gonna see the baby very soon. ตอนนี้ก็รอคุณหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณหมอกำลังมา ตื่นเต้น
Normal face นะคะอืม Okay, ah cross section inside the head. Uh, from the top you will see normal skull here. Two sides of the brain, right side, left side. Uh, cerebellum, one part of the brain at back.
นี่คือหัวกว้างสี่เซน
Good. ใช่ หัวกว้างสี่เซน So through the whole pregnancy, this uh, cavity should not bigger than one centimeter. Today is five point three millimeter is mean normal. Okay, regular heart Now, uh, heart rate today is one hundred sixty-four beats per minute. Nice.
ค่ะวันนี้ป้าก็มาอัปเดตให้ฟังว่าร่างกายของป้ามีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ตอนนี้เสื้อในก็เปลี่ยนไซส์แล้ว ส่วนเลกกิ้งก็เปลี่ยนจาก S เป็น M แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากว่าที่จะคลอดเนี่ยจะต้องเปลี่ยนอีกกี่ไซส์นะคะสำหรับใครที่ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากให้แป้งทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วย แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วยส่วนวันนี้คุณแม่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย